เวียดนามนะฮะจะแซงไทยไปโอลิมปิกก่อนหรือเปล่า หรือจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้ได้จัดสร้างนะฮะอภิมหาโปรเจกต์เมืองกีฬาอัจฉริยะ หวังเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะครับ เวียดนามสร้างประวัติศาสตร์ เริ่มก่อสร้างสนามกีฬาตรงดงสเตเดียมนะฮะความจุ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง ขึ้นแท่นสนามที่ใหญ่ที่สุดในโลกฟังไม่ผิดนะครับ สนามที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมา เวียดนามได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการระดับอภิมหาโปรเจกต์เขตเมืองกีฬาโอลิมปิกนะฮะ กรุงฮานอย โดยมีไฮไลท์สำคัญคือการก่อสร้างสนามกีฬาตรงดงนะฮะสเตเดียมซึ่งมีความจุสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ที่นั่ง ซึ่งจะกลายเป็นสนามที่มีความจุและขนาดพื้นที่มากที่สุดในโลก เมื่อการก่อสร้างเสร็จแล้ว ดีไซน์ล้ำสมัยภายใต้จิตวิญญาณและวัฒนธรรมของเวียดนาม สนามกีฬาแห่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบสร้างกรองมโหระทึกตรงตรงเซินนะฮะ นกในตำนานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของเวียดนาม โดยตัวสนามจะตั้งอยู่บนพื้นที่ เจ็ดสิบสาม เอ็กตราหรือ สี่ร้อยห้าสิบแปด ไร่ ภายในเขตอำเภอเถืองตินนะฮะทางตอนใต้ของกรุงฮานอย นวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับโลก แหล่งข่าวระบุว่าสนามกีฬาตรงดงถูกสร้างขึ้นตามมาตรฐานฟีฟ่าและ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำมากมาย เช่นการเปิดปิดอัตโนมัติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ระบบหญ้าอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนพื้นสนามใหม่ได้ภาย หกถึงแปด เอ่อ หกถึงสิบ ชั่วโมง เก้าอี้อัจฉริยะที่เชื่อมต่อระบบ ห้าจี พร้อมระบบ เอ ไอ ควบคุมการความปลอดภัยการไหลเวียนของฝูงชนแบบเรียลไทม์นะฮะ อาคารประหยัดพลังงานที่มีระบบรีไซเคิลน้ำช่วยประหยัดน้ำสะอาดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และการออกแบบที่ระบายอากาศธรรมชาติเพื่อลดใช้เครื่องปรับอากาศ พื้นที่รองรับ วี วี ไอ พี ระดับมาตรฐานสากลพร้อมต้อนรับประมุขแห่งรัฐ และคณะผู้แทนระดับสูงจากนานาชาติ อภิมหาโปรเจกต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชาติ สนามกีฬาแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองกีฬาโอลิมปิกที่ลงทุนโดย เวียงกรุ๊ปนะฮะ ซึ่งมีพื้นที่โครงการมากกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เฮกตาร์ หรือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด ไร่ และมีมูลค่าการลงทุนประมาณ เก้าร้อย ยี่สิบห้า ล้านดองนะฮะ หรือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะฮะ โครงการนี้มีจุดหมายเพื่อยกระดับตำแหน่งของเวียดนามในแผนกีฬาโลก โดยเตรียมความพร้อมการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับทวีปและระดับโลก เช่น เอเชียนเกม เวิลด์คัพ หรือแม้กระทั่งโอลิมปิกในอนาคต เปรียบเทียบขนาดสนามกีฬาชื่อดังระดับโลก เช่น สนามตรงดง มีความจุถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง ทำให้สนามกีฬาตรงดงจะก้าวข้ามแซง นาเรนดราโมดีสเตเดียมของอินเดียที่มีความจุ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ที่นั่ง และสนามรุ้งลาโดนะฮะ ไม เมสเตเดียมของเกาหลีเหนือ ซึ่งมีที่นั่งประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ หมื่นสี่พัน ที่นั่ง ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกทันที นอกจากนี้ยังมีขนาดใหญ่กว่าสนามมีเดียวของเวียดนามในความจุปัจจุบันถึง สาม เท่า ทั้งนี้สนามกีฬาตรงดงมีกำหนดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ตอนใต้ของเมืองหลวงและภูมิภาคสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดงต่อไป บทสรุปของอภิมหาโปรเจกต์จึงไม่ใช่แค่ทุบสถิติโลกด้านสถาปัตยกรรม แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจที่เชื่อมโยงรากเหง้าวัฒนธรรมพันปีเข้ากับวิสัยทัศน์แห่งอนาคต การปรากฏโฉมของสนามกีฬาตรงดงในปี สองพันยี่สิบแปด เปรียบเสมือนแสงกรองมโหระทึกที่กลับมาดังกึกก้องอีกครั้ง เพื่อประกาศศักดาว่าเวียดนามพร้อมแล้วที่จะกางปีกนกจิมรากนำพาชาติทะยานขึ้นสู่เป็นศูนย์กลางแห่งวงการกีฬาระดับโลกอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โอ้โห ฟังดูแล้วนะครับ เป็นอะไรที่เขาตั้งใจเขาวางแผนระยะยาว มองการไกลนะครับ และอย่างนี้ไทยจะต้องตามเวียดนามหรือเปล่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต้องคิดแล้วแหละว่าเศรษฐกิจมันจะขับเคลื่อนไปยังไงนะครับ เพราะว่าเขาก็ลงทุนไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ